ต่ดีมันนี่มาเสกตู้ตู้ดูขาไปที่ตู้มันกรัฟเฟตกเะดาาเด็งไปเสนเนึงรั่งมาเท่าเด่งเสนเยล่สองเสร็จมันกลาฟเฟคือกรัฟยังไม่ตู้เยอัดทาตู้ซีน่วยมีตู่หนึ่งมันกรับแต่เสียงมันจะรอบมึงเลยเป็นอาการขนนายนีรลบบม่แห้งได้น้องเกือบครึ่งหนึ่งหมดแล้วเสียง เ่องตัเห็ดเองดเลยขอบคุที่ร้องช่วยกันเลคมดองนรังจากทีเสิก ดาวบบแล้วคือน้ำพลาชายทีมันกาแฟบางทานว่าตกกู่กาแฟมันคงมีผลเนาะมันก็นมีคาบนคนตายได้เสียเฮ็ดแต่เสียงล็อปหนุ่ดีปกติตู้ซีเมื่อไหเนาะจะดังแห้งเนาะเวลาต่อเขืน่นแต่ว่า,าเสียงล็งอปหนล็อปจากคลิปกติแบบสองหน่อยแห้งซองสองนช่างคนนั่งลายสายเอาโมาฟังเนาะ คิดพ่อบอกซ้ำคิดพ่อสา,ามพลคำสาวผัวใส่สมบัองไม่วอนอยู่บ้านพันสายตีบ้านนาทุองเจ้าอนาทองสาคมาคมาค,มวคมวบคว เดี yeah. asy, yeah. okay, okay. Yeah. Nah, but, but ๋ยวก่อนพนมาฝนก้อยพี่น้องฝนก้อยตกเรด้อน่าขยะนิดดีจะดีนิดดียวมาเบินิดเดีวเห็นาครับโอะ Oh!